จะมาเปรียบเทียบระหว่าง Qi1 Qi2 ในปัจจุบันปี 2025 นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามดูว่าภาษาไหนออกมาก่อนนะครับผม โอเค ข้อแรกนะครับ Qi1 นะครับ ข้อดีนะครับเราจะบอกว่า Qi1 เรามีอะไรบ้างครับ จากการทดสอบนะครับ Qi1 คือชาร์จเร็วสุดคือ 7.5 วัตต์ Qi1 จะไม่ทำให้ร้อน แต่ถ้าอยู่ในกระเป๋ากางเกงคือจะร้อนมาก Qi1 นะครับ Qi1 มีได้แก่ Apple Safe Battery Pack ครับผมของ Apple โดยตรง นี่เป็นของแท้นะครับ หรือ Cyber Truck นะครับ เป็น Qi1 เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะร้อนเหมือนกัน ไม่รีวิวนาฬิกานะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ชาร์จตัว AirPods ได้ไม่ได้เอามาขออภัยนะครับ ชาร์จ Pass Through ได้คือชาร์จเสียบสายตรงนี้ วางมือถือข้างบนนะครับ ตัวอย่างแล้ววางมือถือด้านบน และมันชาร์จต่อได้ชาร์จ Pass Through นะครับผม อันที่ 2 คือเวลาเสียบสายของ MagSafe ตัวนี้ ใช้เสียบสายปุ๊บแรงสุดคือ 30 วัตต์และพีคสุดคือ 75 วัตต์นะครับ ข้อเสียนะครับ ข้อเสียของ Qi1 เลยนะครับ ข้อเสียของ Qi1 อันที่ไม่ดีคือ ใส่กระเป๋ากางเกงมันจะร้อน มันจะร้อนประมาณนี้ครับ ทั้งอันคือมันจะร้อนมาก มันจะ overheat เลยครับเพราะไม่มีอากาศระบายนะครับผม แล้วก็เวลาแตะชาร์จไปแตะชาร์จปุ๊บ แล้วเปิด 5G นะครับ สมมติถ้าชาร์จไปเล่นไปปุ๊บ ปรากฏว่า ใช้การไม่ได้นะครับผม แบตไม่ขึ้น เพราะมันชาร์จช้า แล้วข้อที่ 3 นะครับ ถ้าเป็น Apple Max ถ้าเป็นแบตเตอรี่แพ็คของ Apple เป็นหัว Lightning นะครับผมเดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับ เป็นหัว Lightning ประมาณนี้ครับทำให้ปัจจุบันนี้เป็น Type C สมมติเป็น Type C แล้วประมาณว่านี้คือ Type C นะครับ Type C แล้ว มันก็เป็น Type C แต่มันจะชาร์จได้ความเร็วไม่เยอะครับ โอเค มาต่อเนื่องกันที่ Qi2 นะครับ นี่คือการทดลองมาเรียบร้อย แต่เราจะรีวิวแต่ละชิ้นที่หลังครับเราจะพูดข้อดีข้อเสียของ Qi1 และ Qi2 เท่านั้นในคลิปนี้นะครับผม โอเค Qi2 คือ 15 วัตต์ นี่ ไพซันนะครับผมเราจะเขียนว่า Qi2 เราจะรู้เป็น Qi2 ของ Charge อันนี้ก็จะไม่ได้แปะครับ แต่เราดูจากสเปค มันก็จะเป็นตัว Qi2 ส่วน Mac Power 5 Qi2 มันเขียนเลยและมันก็เขียนว่า อันที่เขียนว่าเป็น Qi2 Anker ตัว Max Slim นะครับ ถ้าดูดีๆจะเขียนว่า Qi2 ต่อมาเป็น Mac Go นะครับ เป็น Qi2 โอเคเหล่านี้คือบรรดา ยังมีอีกหลายรุ่นที่เป็น Qi2 นะครับผม ที่ส่งข้อแรกนะครับ คือชาร์จไฟ 15 วัตต์ ชาร์จเหมือนกันเหมือน AirPods แปะข้างบนได้ละชาร์จ pass through ก็ได้ จะใช้หัวชาร์จ 65 วัตต์ จะชาร์จตรงนี้ได้ เดี๋ยวตรงนี้32 วัตต์นะครับจะเอารูปขึ้นมานะครับ โอเคข้อต่อไปคือ Type C นะครับ Type C โอเค ต่อมาคือแปะชาร์จไปแล้ว แบตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะครับ แล้วก็ ข้อที่ 7 แล้วนะครับ คือทั้งหมดนี้ที่ Qi2 นะครับ จะชาร์จได้นะครับ มากสุดเสียบสายคือ 1.6 รอบนี่คือมากที่สุดนะครับหรือ 1.5 แต่ถ้าเป็นแปะด้านหลังจะได้ 1.3 รอบนะครับ เทียบกับ iPhone 16 Pro Max นะครับผม โอเค มาฟังกันข้อเสียนะครับ ข้อเสียเราจะไม่เห็นนะครับ เช่นสมมติจะเป็นรุ่นอื่นนะครับ จะเป็น 5,000 5,000 Qi2 มันจะช้ำได้ครับ เพราะ overheat และความบางเกินไปนะครับผม ซึ่งตัวเล็กก็ถือว่าไม่ได้ผลเลยครับ จะได้แค่ Qi1 มันจะชาร์จเป็นไฟสีส้ม เดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องกราฟอีกในคลิปถัดไป มีส้ม สายฟ้า สีเขียวและสายฟ้า มันจะบอกความเร็วคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องใช้สายวัดว่าความเร็วเท่าไหร่ ข้อที่ 2 คือ Qi2 แพงครับ แต่ทำไม Apple Battery Pack ไม่ได้ผลิตนะครับ เพราะใน EU ได้ประกาศไว้นะครับว่าตัวนี้นะครับ EU สั่งว่าเลิกผลิตให้ผลิตแต่ Type C นะครับ อันนี้ Lightning นะครับ ตัวนี้ของ Apple ก็จะผลิตได้แค่ในปี 2021 ถึงปี 2023 นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมแต่ว่าจะชาร์จนะครับ จะอยู่ใน iPhone แต่ iPhone 8 ถึง iPhone 11 ครับผม ตัวนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆเร็วๆนะครับ ว่าสรุปข้อดีข้อเสียและ power bank แต่ละตัวจะถูกรีวิวหลังจากนี้นะครับผมฝากกดติดตามและฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมมีแต่ยี่ห้อที่ไม่เหมือนกัน สองยี่ห้อนี้อาจจะยังไม่มีคนรีวิวนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทีหลังนะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ power bank แต่ละตัวมีเปอร์เซ็นต์ถึงจะ10,000มิลลิแอมป์มีชาร์จ ได้ไม่เท่ากัน และความร้อน ระบายไม่เท่ากันด้วย เพราะว่าตัวหนึ่งเย็นกว่า ตัวหนึ่งมีระบบความร้อนความแรงที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Samuel Gadgets นะครับ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อได้ข่าวสารก่อนใครนะครับผม หรือสมมติถ้ามีโปรเด็ดๆโปรมือถือก็จะแอปครับคลิปตามนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกด subscribe ด้วยครับ จะเป็นกำลังใจอย่างนี้เลยครับ ขอบคุณมากครับ